อวบๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง เบิ่ง แต่ละอัน น้ำปลาร้าหอมๆนัวๆครับมื้อนี้ จิ้ม อันนี้คันพี่น้องตำนะครับ อย่าลวกโดนเด้อพี่น้อง มันเปื่อยแห้งครับลวกผ่านน้ำซื่อๆครับ ลวกแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ พักไว้ให้มันเย็นแล้วก็ค่อยเอามาตำนะครับพี่น้อง เสียงไหม เบิ่งเนี่ยพี่น้องมีแต่ใส่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ จิ้ม นี่ครับสวบเลย สดครับ สวน้ำปลาร้านัวๆ ฮ้อนเอาเลยพี่น้องมัน ครับสุดท้ายครับพี่น้องครับ